สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งกับ Road Trip in New Zealand วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศกันนะคะ เราจะแบ่งให้ท่านผู้ชมได้ชม สองถึงสาม ตอนนะคะ เพื่อจะได้ไม่เร่งรีบจนเกินไปในการรับชมอย่างเต็มอิ่ม Air Force Museum อยู่ในเมืองไครสต์เชิร์ช อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมนะคะ ที่นี่ไม่เสียค่าเข้านะคะ มีแต่ค่าบริจาคตามกำลังศรัทธาเพื่อให้การดำเนินต่อไป ยังมีร้านกาแฟคอยบริการร้านขายของที่ระลึกด้วยนะคะ ภายในจะประกอบด้วยสองชั้นกว้างขวาง พร้อมแล้วไปชมข้างในกันเลยค่ะ ที่นี่จะรวบรวมความเป็นมาของเครื่องบินที่ใช้ในยุคสงครามและประวัติของนักบินแต่ละท่านด้วยค่ะ เรื่องราวของผู้ที่รอดชีวิตจากสงคราม นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในสงครามด้วยเช่นกัน เป็นยังไงบ้างคะ โอกาสหน้ามารับชมกันอีก ส่วนด้านในว่าเขาจะมีอะไรให้เราได้รับชมกันบ้าง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการเดินทางไปกับเรา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ